ค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูไทแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเก็บผักกาดหอมเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดบ้านเฮา อันนี้ก็ปลูกไว้อยู่ข้างเฮือนเนาะค่ะเนาะ โดยการทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ ใช้ปุ๋ย AB นะคะ มาผสมกัน แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวเนาะ เอากล่องโฟมที่บ่ได้ใช้แล้วอยู่เฮือนนี่แหละค่ะ มาเจาะรู ก็เลยเอาเมล็ดโรยไว้ บัดแล้วผัดได้กินย้อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย ก็เลยว่าสิกับแจ่วเนาะค่ะ มื้อนี้มีลาบ มีแจ่วเนาะค่ะเนาะ ก็ที่เก็บแบบนี้ก็คือว่าเอาไว้กินหลายคาบเนาะ แบบว่าเฮาก็กินใบเนาะค่ะ แล้วก็เฮิมป่งยอดมาใหม่ อันนี้กำลังกรอบๆ อ่อนๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้องสะออนเนาะค่ะ อันนี้แบบปลูกแบบบ่ได้รดน้ำเลยค่ะ ปลูกหย่อนไว้แล้วก็คือถิ่มไว้ก็คือรอกินอย่างเดียวนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ที่ดูแลกอไม้นะคะ แบบบ่ได้รดน้ำเลยค่ะ แบบสบายมากเลย หย่อนเมล็ดไว้ก็รอเก็บผลผลิตเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ก็ได้กินย้อนอยู่ค่ะ สำหรับการทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปชมผักตำลึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักตำลึงหลังบ้านนะคะ ก็สิมีหลายผักอยู่ค่ะ อยู่สวนหลังบ้าน เดี๋ยววันหลังจะสิมารีวิวปันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เก็บผักตำลึงนะคะ อันนี้เป็นว่าสิลวกกับแจ่วนี่นะคะ หรือว่าเฮาสิเฮ็ดแกงจืดแกงหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ แบบบ่ต้องซื้อผักเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือผักตำลึงนะคะ เอา แล้วจั่งพาพี่น้องมาชมสวนผักหลังบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ